สวัสดีเด็กๆค่ะ สวัสดีเด็กๆและท่านผู้ปกครองนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มากับความมืดนิดหน่อยนะคะ <laughs> เปิดไฟไม่ได้มันร้อนมากนะคะ อ่ะ เมื่อวานนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรไป จำได้หรือเปล่า อย่าว่าแต่เด็กๆเลย ไม่ได้ <laughs> อย่าว่าแต่เด็กๆไม่ได้เลยคุณครูก็จำไม่ได้ <laughs> นะ อ่ะ คณิตศาสตร์ป.4 อ๋อ เมื่อวานนี้เรียนเกี่ยวกับเลขโดดในหลักต่างๆที่มันเหมือนซูโดกุ เนาะนะคะ ส่วนวันนี้นะคุณครูจะสอนถึงการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา นะ วิเคราะห์โจทย์ปัญหาและการหาคำตอบนะคะ ขอบคุณคุณครูแพรวนภาและคุณครูสุภัสสรนะคะ ทำสไลด์สวยๆให้เด็กๆได้เรียนกันนะคะ วิชานี้เป็นวิชาคณิตศาสตร์ป.4 นะ มาดูซิว่าวันนี้เราจะเรียนอะไรกัน การวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ แดงมีรูปอยู่ 30 ใบ ดำมีอยู่ 10 ใบ แดงมีรูปมากกว่าดำกี่ใบลูก
20 ใบครับ
โอ้ เก่งมาก 20 ใบนะคะ โดยเด็กๆวิเคราะห์จากว่าแดงมีอยู่ 30 ดำมีอยู่ 10 ใช่ไหม แล้วนำแดงตั้งลบด้วยดำใช่ไหมคะ 30 มันก็ต้องมากกว่า 10 อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะก็เอามาลบกัน เพราะฉะนั้นแดงก็มีรูปภาพมากกว่าดำอยู่ 20 ใบ เก่งเก่งเก่ง นี่เลย เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้แบบนี้นะคะ 30 ตั้งลบ 10 เท่ากับเท่าไหร่นะ นี่เรามาดูโจทย์ข้อนี้ ปีที่แล้วบริษัทส่งออกสินค้าได้ 534,000 กล่อง ปีนี้ส่งออกได้มากกว่าปีที่แล้ว 35,000 กล่อง ปีนี้บริษัทส่งออกได้กี่กล่อง ได้กี่กล่อง เดี๋ยวก่อน
160,000ครับ
ฮะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะคะ จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ ประโยค เด็กๆมองเห็นไหม มองเห็นไหมลูก
เห็น
เห็นนะ ประโยคสัญลักษณ์เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ต้องรู้ก่อนว่าโจทย์เขากำหนดอะไรมาให้บ้าง โทษทีนะ คุณครูก็รีบไปนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ โจทย์ กำหนดให้ โจทย์กำหนดให้ กำหนดอะไรมา ปีที่แล้วส่งออกได้ ปีที่แล้ว ส่งออกไป ส่งออกได้ 534,000 กล่องนะ ปีนี้ส่งออกได้มากกว่าปีนี้ ส่งออก ได้ เท่าไหร่ไม่รู้ ปีนี้ส่งออกได้เท่าไหร่ไม่รู้ รู้แต่ว่า มากกว่าปีที่แล้ว อยู่เท่าไหร่คะ 35,000 กล่อง เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ประโยคสัญลักษณ์นะคะ ปีที่แล้วส่งออกได้นี่เลยที่เขากำหนดมาใช่ไหมคะ 534,000 นะ ปีนี้ส่งออกเท่าไหร่ไม่รู้ ส่งออกเท่าไหร่ไม่รู้ก็ให้เป็นเครื่องหมาย เท่าไหร่ไว้ไม่รู้นะคะ แล้วก็ปีนี้แต่รู้แต่ว่าปีนี้ส่งออกมากกว่าอยู่มากกว่าปีที่แล้ว เราต้องเอามาทำอะไรกัน เอามาบวกกัน
บวก
35,000 นะคะ ก็คือ นี่เป็นจำนวนของปีนี้ที่จะส่งออกทั้งหมด
สี่
วิธีทำ พอได้เป็นประโยคสัญลักษณ์มาแล้วเด็กๆก็ต้องเขียนวิธีทำนะคะ ขีดเส้นใต้ด้วย2เส้นด้วยปากกาสีแดง
เ
นะ วิธีทำนะคะ ตั้งเลย 534,000 ตั้งหลักให้มันตรงนะคะ บวก นี่เครื่องหมาย เมื่อคืนนี้คุณครูตรวจการบ้านของเพื่อนบางคนนะคะ เครื่องหมายลืมใส่กันนะ เครื่องหมายห้ามลืมนะคะ บวกเท่าไหร่นะ 30,000
5,400
35,000 35,000 ขีดเส้นใต้ด้วย
ปากกาแดง
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ปากกาแดง ไม่ใช่ อันนี้ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาน้ำเงินธรรมดานะคะเสร็จแล้วบวกกันเราตั้งหลักตรงแล้วบวกกันเลยนะ อันนี้ก็ต้องตรงกันนะคะคอมมาตรงนี้ต้องตรงกัน4บวก5ได้เท่าไหร่
9ค่ะ
6 5ใช่ไหม ดังนั้นนะคะ เดี๋ยวแคปจอไว้นะดังนั้น นะ ปีนี้ บริษัท ส่งออก สินค้าใครเปิดไมค์ ส่งออกสินค้าได้นะคะได้ 569,000 กล่องอย่าลืมนะอย่าลืมหน่วยนะคะหน่วยนี้ห้ามลืมนะ บางคนก็ลืมหน่วยแต่ไม่ต้องขีดปากกาแดงนะอันนี้คุณครูวงไว้ให้เฉยๆ อย่าลืมหน่วยอย่าลืมเครื่องหมาย นะคะเด็กๆจะชอบลืมอ้าวตอบทีนี้ ตอบตอบตอบขีดเส้นใต้ด้วยปากกาแดง2เส้น นะจริงๆแล้วมันมีไม้บรรทัดนะคะคุณครูขี้เกียจ <laughs> เด็กๆต้องเอาไม้บรรทัดขีดนะ ตอบ500,000ตอบเป็นตัวเลขไทยนะ69,000 กล่อง เรียบร้อยนะ แล้วก็ ขีดเส้นนะคะขีดเส้น คั่นข้อ ขีดเส้นคั่นข้อ ปึ๊บ อันนี้ขีดเต็มหน้ากระดาษเลยนะคะ2เส้น จบเรียบร้อยนะใน1ข้อก็จะ ประมาณนี้นะคะเด็กๆงงตรงไหนไหมเอ่ย งงไหมไม่งงนะ
ไม่ค่ะ
โอเคนะคะ แคปจอตรงนี้ไว้เลย เอ๊ะทำยังไงมันถึงจะเล็กลงได้ เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวคุณครู กลับ นี่ ได้แล้ว แคปจอตรงนี้ไว้ได้เลยค่ะ แคปจอไว้ได้เลยนะ ดูวิธีทำนะคะ
ครับ คุณครูครับ
จ๊ะ
ผมแคปหน้าจอไม่เป็นครับ
อ๋องั้นไม่เป็นไรค่ะงั้นคุณครูแคปไว้ให้แล้วเดี๋ยวส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มให้นะคะ
หนูแคปเสร็จแล้วค่ะ
ใครแคปได้แคปค่ะใครแคปไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณครูจะส่งเข้าในไลน์กลุ่มให้นะคะ อันนี้คือวิธีทำที่ถูกขั้นตอน นะลูกนะที่ถูกต้องถูกขั้นตอนนะคะถ้าคุณครูบอกว่าให้เด็กๆแสดงวิธีทำนะให้เขียนแบบนี้เลยนะคะเขียนโจทย์ก่อนสมมติว่าอันนี้เป็นโจทย์นะเขียนโจทย์เสร็จแล้วก็เขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะแล้วก็มาแสดงวิธีทำถ้าคุณครูบอกว่าเด็กๆแสดงวิธีทำงัดอันนี้ออกมาดูได้เลยนะโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเค <coughs> ทีนี้ เดี๋ยวเราจะไปเรื่องใหม่แล้วเรื่องนี้จบเท่านี้ง่ายไหม ง่ายไหม
ได้ค่ะ
นะคะคุณครูอธิบายง่ายๆเพราะว่าเรามีพื้นฐานอยู่แล้วนะอันนี้เขาจะอธิบายเป็น อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคุณครูลืมปีที่แล้วคุณครูสอนพี่ป.4 อยู่นะคะเนี่ยเขาเรียกกราฟอะไรเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวคุณครูไปหามาให้เนาะเขาเรียกแผนภาพอะไรสักอย่างนี่แหละ อันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูไปหามาให้นะ วันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวคืนนี้คุณครูหาข้อมูลก่อนคุณครูลืมนะเดี๋ยวคุณครูหามาให้ว่าเขาเรียกว่าแผนภาพอะไรนะคะเราจะใช้แผนภาพแบบนี้ก็ได้นะคะแต่จริงๆแล้วเราควรใช้แผนภาพแบบนี้ นะ เดี๋ยวคุณครูจะสอนว่าใช้แผนภาพแบบนี้ใช้ยังไงนะคะเดี๋ยวดูข้อต่อไปก่อน เพราะข้อนี้คุณครูสอนถึง ทั่วไปอ้าวนี่เอาอันนี้ดีกว่านะ เอาอันนี้ดีกว่า เดือนนี้โรงงานผลิตสินค้าได้อ้าวเขียนเลยเดือนนี้นะคะ เดือน นี้โรงงานผลิตสินค้าได้ทำเป็น นี่แผนภูมิเลยนะคะ วาดปั๊บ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  เดือนนี้ขายได้ 200,000 เดือนนี้ขายได้ 250,450 ชิ้น อันนี้เดือนนี้นะ เดือนนี้ขายได้ขนาดนี้นะคะ ต่อไป เดือนที่แล้ว เอ้ยไม่ใช่ขายได้สิ อันนี้ผลิตได้เดือนนี้ผลิตได้ 250,450 ชิ้นนะคะ เดือนที่แล้วเดือนที่แล้ว บริษัทนี้ผลิตสินค้า ได้มากกว่า 30,000 กว่าชิ้น เดือนนี้โรงงานผลิตได้มากกว่าเดือนที่แล้ว เดือนนี้ผลิตได้ 250,000 ซึ่ง มากกว่าเดือนที่แล้วอยู่ 30,000 กว่าชิ้น เดือนแสดงว่าเดือนที่แล้ว ผลิตได้เท่าไหร่ไม่รู้ อันนี้ผลิตได้เท่าไหร่ไม่รู้ คุณครูเขียนเป็น question mark ไว้นะคะ แต่เดือนนี้นะ เดือนนี้ผลิตได้ 250,000 ชิ้น ซึ่งมากกว่าเดือนที่แล้วมากกว่าเดือนที่แล้ว มากกว่าเดือนที่แล้ว นี่ตรงนี้ เดือนที่แล้วเท่าไหร่ไม่รู้นะ แต่เดือนนี้ มันจะเขียน เดี๋ยวมันจะเขียนเป็น รูปอันนี้ได้ยังไง นะคะ แต่เดือนที่แล้วผลิตได้มากกว่าเดือนนี้นะ 30,000 กว่าชิ้น 30,000 กว่าชิ้น 480 แต่รวมแล้วเดือนที่แล้ว ผลิตได้ 200,000 กว่าชิ้น เดือนที่แล้วผลิตได้ 200,000 กว่าชิ้น นะคะ เอ้ยโทษทีเดือนนี้โทษที เดือนนี้ผลิตได้ทั้งหมดเนี่ย 200,000 กว่าชิ้น ซึ่งมากกว่าเดือนที่แล้วอยู่ 30,000 กว่าชิ้น แต่เราไม่รู้ว่าเดือนที่แล้วอ่ะผลิต ได้เท่าไหร่ใช่ไหม งงไหมหรือคุณครูงงอยู่คนเดียว <laughs> แต่เดือนที่แล้วเราไม่รู้ว่าผลิตได้เท่าไหร่ แต่รู้แต่ว่าเดือนนี้ ผลิตได้มากกว่าเดือนที่แล้วอ่ะ 30,000 กว่าชิ้น เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ประโยค สัญลักษณ์ เดือนนี้นะ เดือนนี้รวมๆแล้วเนี่ยได้ 250,450 ชิ้น อันนี้คือรวมแล้วนะ เท่ากับ เดือนที่แล้วไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ เดือนที่แล้วไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ รู้แต่ว่าเดือนนี้ค่ะผลิตได้มากกว่าเดือนที่แล้วอยู่จ้ะ
ครูครับ หนูต้องปิดเน็ตแล้วครับฟ้าแรงมาก
อ๋อได้ ครับได้ครับปิดเลยครับ ปิดเลยแล้วไปดูคลิปย้อนหลังเอาครับ
ครับปิดแล้วครับ
ครับครับครับออกได้เลยลูกเดี๋ยวไปดูคลิปย้อนหลังเอานะ เค เดือนที่แล้วขายได้ทั้งเดือนเนี่ยนะคะเดือนที่แล้วขายได้ทั้งเดือนไอเดือนนี้ขายได้ทั้งเดือน 250,000 ชิ้นนะคะเดือนที่แล้วขายได้เท่าไหร่ไม่รู้ เป็นช่องว่างไว้นะคะรู้แต่ว่าเดือนนี้ผลิตได้มากกว่าเดือนที่แล้วอยู่ 30,000 กว่าชิ้น 30,480 ชิ้นผลิตนะไม่ใช่ขายนะคุณครูโทษทีนะคะพูดถูกพูดผิดนะอ้าวทีนี้ เรามา สลับข้างกันย้ายข้างใช่ไหมคะ ย้ายข้างเราจะเอา 30,000 ชิ้นเนี่ยนะ 30,000 ชิ้นนะคะมาลบกับ 250,000 นะ 250,000 นะคะ450ลบ ทำไมถึงลบเพราะว่าข้างหน้า 30,000 เครื่องหมายมันเป็น อะไรคะ เป็นบวก
เป็นบวกค่ะ
ใช่นะคะแล้วเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองประโยคสัญลักษณ์จะเขียนได้แบบนี้นะคะ เขียนได้แบบนี้นะประโยคสัญลักษณ์นะถ้าเด็กๆเขียนออกมาแบบนี้นะคะให้จัดใหม่ แรกๆเลยถ้าเขียนออกมาได้แบบนี้ให้จัดใหม่เป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบข้างล่างนี้นะวิธีทำ ขีดเส้นใต้ก่อน2เส้นนี่ ตั้งเลย 250,000 450 ลบนะเครื่องหมายลบนะ30หลักให้ตรงกันนะคะ480ลบกัน อันนี้เป็น15อันนี้เหลือ3 8 9 10 11 12 13 14 15เหลือเท่าไหร่7อันนี้เป็น13อันนี้เหลือ9 4เป็น9 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 9หักออก0เหลือ9 อันนี้เหลือ4 4หักออก3เหลือ1เหลือ2เรียบร้อย เพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น เดือนที่แล้วดังนั้น เดือน ที่แล้ว ผลิต สินค้า ได้ 219,970 ชิ้น ตอบ219,970 ชิ้น เรียบร้อยนะคะ นี่ขีดเส้นใต้ ขั้นหน้ากระดาษ เรียบร้อย เด็กๆงงตรงไหนไหมเอ่ย งงตรงไหนไหมคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณครูจะมาบอกนะคะว่าแผนภาพอันเนี้ยนะคะเขาเรียกว่าแผนภาพอะไรนะคะ มันมีชื่อของมันอยู่นะ คุณครูลืมนะคะ คุณครู เทอมหน้าเราจะได้ใช้แผนภาพอันนี้ในการเรียนด้วยนะคะ เดี๋ยวเทอมนี้เราค่อยๆศึกษากันไปก่อนนะคะ จบแล้วค่ะเด็กๆสำหรับเรื่องนี้ง่ายไหมคะ ง่ายไหม ง่ายนะคะ ง่ายนิดเดียวเองนะ เด็กๆมีอะไรสงสัยไหมเอ่ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ
ไม่มีครับ
โอเค ทำไมเก่งอย่างนี้ ทำไมเก่งอย่างนี้นะไม่มีอะไรสงสัยเลย เก่งจังเลย จะเรียนต่ออีกไหม หรือว่าจะพอแค่นี้ก่อน
พอแค่นี้ก่อนค่ะครู
<laughs> ได้วันนี้เหมือนฝนฟ้าไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้คุณครูพอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะทำแบบฝึกหัดนะคะ มีเพื่อนแค่ไม่กี่คนเองที่ทำส่งคุณครูนะคะ แล้วคนอื่นๆล่ะเงียบหายไปเลยนะ เราจะจบบทที่2กันแล้วนะคะ พรุ่งนี้เราจบบทที่2กันแล้วนะเด็กๆ พรุ่งนี้เราจบบทที่2กันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะ แบบฝึกหัดบทที่2นะคะ เคลียร์เลยนะ เสาร์อาทิตย์ส่งได้ เดี๋ยวคุณครูตรวจให้ แล้วพรุ่งนี้วันอะไรวันศุกร์แล้ววันจันทร์คุณครูจะพาขึ้นบทที่3แล้วนะ การคูณการหารแล้วนะคะ วันจันทร์นะ โอเคค่ะ เด็กๆไม่มีอะไรสงสัยแล้วนะคะ คุณครูขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีเด็กๆและท่านผู้ปกครองด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ